สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงถนน สีลม ยี่สิบ นะครับ เราจะแวะไปในสถานที่แห่งนี้นะครับ ที่นี่ก็คือวัดพระศรีมหาอุมาเทวีนะครับ
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด สั่นกระดิ่งนะครับ